สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับกับโยพันล้าน channel ก็มาเจอกันเหมือนเช่นเคยเนาะเพื่อนๆวันนี้ผมไม่ได้ทำงานเนาะ เนื่องจากว่าเป็นโรคเกาต์เพื่อนๆเกาต์กำเริบ ไม่สามารถที่จะขับรถบรรทุกโม้ปูนได้ ก็เลย งดถ่ายหน้างานให้เพื่อนๆดูก่อนวันนี้ เพื่อนๆคนไหนเคยเป็นโรคเกาต์ไหมฮะว่าผมอยากจะรู้ความรู้สึกว่ามันจะทรมานเหมือนที่ผมเป็นหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ ทาง YouTube แล้วก็ทางเฟซก็ได้นะเพื่อนเนาะ แล้วก็ กินยาแบบไหนมันถึงจะหายเนาะเพื่อนเนาะ ผมก็ คิดไม่ออกเหมือนกันก็เป็นทุกครั้งก็คือเราก็ไปซื้อยามากินเอง มันก็เป็นยาลด กรดคอลิกอะไรประมาณนี้ แต่มันก็เป็นเหมือนเดิมเพื่อน มันก็เหมือนมันหายไปพักนึงแล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวผม ไป หายากินดีกว่าเนาะเผื่อบางทีมันหายแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้มาทำงานเหมือนเดิม จะได้มาขับรถบรรทุกไปถ่ายหน้างานให้เพื่อนได้ดูเหมือนเดิมนะเพื่อนเนาะ โอเคครับงั้นแค่นี้นะฮะสวัสดีครับ